สวัสดีค่ะ โพสต์จมโดนโพสต์อื่นกลืน คิดคอนเทนต์แทบตายสุดท้ายไม่มีใครเห็น ไม่รู้จะใช้คำหรือติดแฮชแท็กยังไง จะไปหาแฮชแท็กที่ไหนดีให้เหมาะกับธุรกิจของคุณ วันนี้ Mandala Analytics มีทางออกให้ค่ะ เราจะเข้ามาที่ Mandala Analytics ค่ะ คลิกที่ Cosmos Trend นะคะ ตรงนี้ แล้วก็เลือกที่ Keyword ค่ะ จะแสดง Keyword Trend และ Hashtag ที่คนโซเชียลชื่นชอบ เราก็จะสามารถเลือก Keyword และ Hashtag ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเราเนี่ยมาใส่ในโพสต์ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ เราก็จะเลื่อนหา Keyword เราสามารถดูย้อนหลังได้ 48 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง แล้วก็ 3 ชั่วโมงนะคะ เราดูที่ 48 ชั่วโมงก่อน เราก็อาจจะเลือกคำว่า ส่งฟรี สั่งซื้อ สินค้า โปรโมชั่น มีคำว่าอะไร ค่าส่ง แล้วเราลองมาดูแฮชแท็กกันนะคะ แฮชแท็กอะไรบ้าง แล้วแฮชแท็กอะไรที่นิยม เราก็เลือกมันเลยนะคะ เป็นคำแฮชแท็กว่าพร้อมส่ง แฮชแท็กส่งฟรี เราก็เลือกแฮชแท็กที่มันเกี่ยวข้องกับการขายเสื้อผ้าแฟชั่นของเราเนี่ย มาใส่ในโพสต์ของเรา เช่นแบบนี้นะคะ เสื้อครอปสีพาสเทลสุดน่ารัก วันนี้ราคาพิเศษเหลือ 250 บาท รวมส่ง เราก็ติดแฮชแท็กที่ขึ้นในเทรนด์เข้าไปนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็จะสามารถดูอีโมจิเทรนด์เพิ่มความน่ารักสร้างความน่าสนใจให้กับโพสต์ของคุณได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แบบนี้เลย การใช้แฮชแท็กที่ดีจะช่วยให้ผู้คนที่สนใจหัวข้อนั้นๆน่ะมีโอกาสเข้าถึงโพสต์เข้าถึงเนื้อหาของคุณได้มากยิ่งขึ้น และแน่นอนว่ายอดไลค์ยอดแชร์ก็จะเพิ่มขึ้นตามแน่นอนค่ะ ทดลองใช้งาน Mandala Analytics ได้ฟรี 7 วัน หรือสมัครเพื่อใช้งานเต็มรูปแบบได้ที่ mandalasystem.com หากมีข้อสงสัยอื่นๆเพิ่มเติม สามารถติดต่อทีมขายของเราได้ทาง sales@mandalasystem.com ยังมีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจรอคุณอยู่ อย่าลืมเข้าไปดูที่ Mandala Academy แล้วพบกันค่ะ